สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนัท เทอร์โบนะครับ วันนี้จะพาเบิงสาวเฟิร์นครับรถแมคโครครับผม บ่บอกครับบ่บอกจับเองเลยครับบ่ได้บอกครับ ครับได้แต่ยกขึ้นยกลงอยู่นะครับ บรรยากาศยามแลงครับฟ้าครึมๆครับฝนกำลังจะตกแล้วพี่น้อง ฟ้าแบบครึมเลยครับ ยกขึ้นน้ำยกขึ้นน้ำ ย่ามดึงมากก็ยกขึ้นน้ำเออ ยกขึ้นยกขึ้น ย่ามมันจะขุดลงก็ยกขึ้น ยกขึ้นน้ำ ยกบูมขึ้นก่อนเออยกขึ้นเป็น ดึงเข้ามาพร้อมๆกัน บ่บ่ส้นดอก โอ้กำลังหลอกหน้าเลยครับตอนนี้
โดยอ่ะ
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น เออ งุ้มงุ้มเมื่อกี้เขา เอาเมื่อกี้เขา ขางพุ่นละ ขางพุ่นแต่ว่าเอามาทั้งพี่ ดึงมาขางขางซ้ายดึงมาขางซ้าย เออดึงมาขางซ้าย เออดึงมาบ่บ่อันนี้มันหมุนตัวนี้มันหมุนซ้ายหมุนขวา ตัวนี้สวิง ตัวนั้นมันเป็นมุงกี้นั่นฟังข้างนั้น เออ มันออกสุดแล้วเอาเขามานี่ เออ <laughs> โอ้โหหมุนครับหมุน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  อุ้ยทองฟ้าพี่น้อง ทองฟ้าคือกระดอกกระเดียให้เนาะ สิปั๊มก็บอกพร้าวแล้วครับ ครับเพื่อนสิตำ ปั๊มก็บอกพร้าวครับ
เดินหน้าแนวใดหนูอะ
ฮะ
เดินหน้า
เดี๋ยว
เดินหน้าเลยวะ
เอาใบมีดขึ้นก่อน ใบมีดตัวข่อยเอาลงมาหันนั่น ผมยัน เออเอาขึ้น เออ บ่ต้องเดินบ่ต้องเดินดอก บังคับแต่รถก็พอ <laughs> สิขุดดินครับสิขุดดิน
เนาะ อะไรวะ
ยกขึ้นน้ำเออ ค่อยๆยกขึ้น ยกขึ้นน้ำคำมันตามลงก็ยกขึ้น เออค่อยๆยกขึ้น โอ้โห ขุดกำลังขุดบวกครับตอนนี้ ยกขึ้นน้ำ เออค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นเออ
บ่ได้อ่ะ
บ่ได้อีกแล้วไปไปครับรถเป็นรถเนาะ
เป็นหลุมล่ะ
โอ้ฝนสิตกแล้วครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำดีก่อนเด้อครับเดี๋ยวค่อยติดตามใหม่นะครับฝากติดตามช่องนัท เทอร์โบด้วยนะครับ